Good morning, lady and gentlemen and everyone are watching here. สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้อเรซนเบลอยู่ สวนสยามทะเลสาบกรุงเทพนะคะค่ะวันนี้อเรซตายจริงแนะนำตัวค่ะ
กาแฟใบสะโมงค่ะ
กี่โมงนะ
บ่ายสามโมงวันนี้เสียงไม่ค่อยมีบ่ายสามโมง
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่เล่นในนี้นะคะสีลุงอยู่นะคะ ก็ว่างๆค่ะไม่มีอะไรแต่งตัวมาเบาๆค่ะมาเล่นค่ะ
เล่นน้ำค่ะ
ตายจริงว่างเนาะขอเพลงสักหน่อยได้ไหมคะ ขอร้องหน่อย โดเรมอน
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいある
ขึ้นแรงบนขึ้นแรงบนขึ้นแรงบน ขึ้นแรงบน
けど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。はい、タケコプター。とっても大好きドラえもん。
ปิดรายการกับปิด
วันนี้นะคะเชื่อยังครับว่าสวนทะเลสาบกรุงเทพค่ะค่ะก็เรซันเบลไม่มีอะไรมากมายก็ thank you for watching นะคะ เดี๋ยวเรซันเบลขอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แล้ว